น้าแมนครับถ้าน้าแมนตื่นเช้าขึ้นมาตอนอยู่บนเตียงแล้วน้าแมนแบบตื่นมาในสภาพที่แบบว่าหัวฟูๆแล้วอยากให้ใครสักคน
อืมอืม ครับ
น้าแมนอยากให้ใครที่แบบมองตื่นเช้ามาแล้วมองหน้าใครแล้วคนนั้นมาหยิกแก้มน้าแมนแล้วพูดว่าตื่นแล้วเหรอเจ้าอ้วนใครครับว่าฮินาตะกับชิโรโกะ
อ่าไม่ซึบากิ
น้าแมนมันมีสองตัวเนี่ยไอ้
เอาตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้ที่หน้าตา
เหี้ย
เหี้ยน้ำแมนมันคุมไม่ได้จริงว่ะ
โอ้โห
ตัวซ้ายเป็นซึมเศร้า
อ่าฮารุกะดีกว่า ไม่ไม่มันไม่ใช่ซึมเศร้ามันหลีกเลี่ยงสังคมไอ้สัตว์เข้าสังคมไม่ได้
อ๋อ
โอ้โหน้าแมน
เชี่ยผมเล่นเยอะกว่าพี่แมนนะพี่แมนไม่ตามรอหนักกว่าผมเยอะเลยอะ
ทิวทิว ซึมเศร้ากับเข้าสังคมไม่ได้คืออะไรอธิบายให้กูฟังนี่ มึงกินข้าวเหรอฮะมึงกินข้าวเหรอ มาช่วยกูดิไอ้เหี้ยกูจะ มึงเห็นไหมน้ำแมนโคตรดีด้าเลย มึงเห็นไหม
น้ำแมนเข้าโหมดเข้าโหมดร่างทองแล้ว
เออ
แอลลี่
เออ
แอลลี่
เหี้ยเขาทิ้งหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยซึมเศร้ากับ introvert ต่อต้านสังคม แม่งเอ้ยเหมือนลูกเหมือนหลาน
เจนเจนจือปาก
ถ้าทาซานเห็นเจสสิก้าแรบบิทผมว่าทาซานก็น่าจะอู้ก้าอยู่อะ
เจสสิก้า
เพราะอะไรไม่ชอบคนแบบหุ่นทั่วไปเหรอ
ดูไอ้นี่ดีอ่ะเซ็กซี่ดี
อย่าลืมนะเจนอยู่ในป่าเจนยังไม่ได้อาบน้ำ
อ๋อ
ก็หอม
ไม่เคยเหม็นสำหรับผม โอเคไหม
<laughs> ตอนกูร้องกูจะหลีกเลี่ยงท่อนนี้นะเว้ยเห็นอย่างนี้ผมก็เกรงใจนะว่าอยู่ชั้นคนอื่นน่ะ <laughs>
ไม่เป็นไร พี่ ไม่เป็นไรทิวกูหมั่นไส้นะแมนให้มันจบจบกันไป แอชลีย์ครับมึงต้องเลือกอะ
เอาผมเลือกเจนพี่
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
เอ้า
ข้อพิพาทที่น่าสนใจมากศาลค่อนข้างคิดหนักถึงแม้ว่าถ้าพูดถึงความน่าจับสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถามประชาชนก่อนเอ้ยว่าไงเพื่อนเมื่อกี้มีคนขึ้นโหวตที่น่าสนใจมากแล้วเราจะวัดใจกันไปเลยนะครับว่าเราจะเลือกใครระหว่างซ้ายนะครับรอแฮนและขวานะครับเกม เมอร์
<laughs>
แล้วแม่อธิบายซิว่าทำไมถึงมาถึงชอบอาซึนะขนาดนั้นทั้งที่มันก็เป็นตัว overrate
นั่ง
เฮ้ย โอ้ โอ้ overrate ว่ะกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูรอดูกูถือป๊อปคอร์นแล้วเนี่ย
ใช่
กูผิดอะไรเนี่ย ทำไมเหรอมันมันไม่ overrate เหรอ
คนชอบคนหลงคนไหล
ตามหลักโอเวอร์เลด <laughs>
รู้ไหมแค่รอยยิ้มของเธอแค่ผมเห็นผมก็มีแรงใจ
<laughs>
แค่คุณต้องยิ้มผมก็มีแรงใจ
<laughs>